สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกแล้วพบกันบ่อยๆนะคะเราจะไม่หนีหายกันไปไหนใช่ไหมคะพบกันเลยเด็กๆค่ะวันนี้นะคะป้อมมี ทักษะภาษาไทยมาฝากเด็กๆเลยค่ะแต่ไม่ใช่นะคะไม่ใช่เรียนกอไก่ขอไข่ถึงคอนกฮูกไม่ใช่เลยวันนี้นะคะเด็กๆเนี่ยว่ารู้ว่าเด็กๆแต่เก่งแล้วเรียนกันอ่านออกเสียงรู้จักตัวพยัญชนะกันทุกคนเลยเยี่ยมที่สุดวันนี้นะคะว่ก็จะมีภาษาไทยแบบใหม่ๆมาฝากเด็กๆแล้วค่ะอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัญลักษณ์ไทยสัญลักษณ์ไทยแปลกใช่ไหมคะยังไม่เคยรู้จักกันละสิ สัญลักษณ์นะคะเด็กๆหมายถึงสิ่งที่กำหนดขึ้นมาแทนสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ใช้ รูปภาพเครื่องหมายหรือว่าสิ่งของก็ได้นะคะแทนค่ะเพื่อให้เรารู้จักสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะพอพูดถึงก็จะรู้เลยว่าหมายความว่าอย่างไร สัญลักษณ์ของเรานะคะมีตั้งหลายรูปแบบเลยค่ะเด็กๆวันนี้ครูป้อมจะให้เด็กๆเรียนรู้สัญลักษณ์ของการนะคะห้ามค่ะเด็กๆห้ามการห้ามนี่นะคะเป็นเรื่องของการละเว้นยับยั้งและไม่ให้กระทำนั่นเองเราไปดูนิทานหนูนิดมาโรงเรียนสายกันดีกว่าค่ะ
นิทานหนูนิดไปโรงเรียนสาย เช้าวันหนึ่ง โอ๊ยสายแล้วสายแล้ว มาโรงเรียนสายแล้ว ต้องวิ่งแล้วเรา วิ่ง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 เฮ้ยเหนื่อยจังเลย จะถึงห้องแล้วเฮ้ยวิ่งต่อดีกว่า หนูนิดหนูนิดหนูนิดอย่าวิ่งนะ หนูนิดดูสิมีป้ายเตือนด้วยนะ ว่าห้ามวิ่งบนอาคารเรียน ถ้าไม่วิ่ง ฉันน่ะก็เข้าห้องเรียนไม่ทันนะสิ ไหนป้ายไหน ป้ายไหนที่เธอบอกฉันน่ะ ป้ายนี้ไง เป็นป้ายสัญลักษณ์ห้ามวิ่ง นี่ไงนี่ไงหนูนิดอ๋อ ขอโทษนะ ฉันน่ะมาสาย ฉันเลยต้องวิ่งมา แล้วฉันก็ไม่สังเกตเห็นป้ายนี้ด้วย ไม่เป็นไรจ้าปะหนูนิดเข้าเรียนกัน หนูนิดเข้าห้องเรียนกับหนูหน่อย พอถึงพักกลางวัน หนูนิดก็ไปเล่นที่สนามเด็กเล่นกับเพื่อนๆ เฮ้ย เล่นจนเหนื่อยแล้ว ขอนั่งพักหน่อยแล้วกันนะ นั่นไง มีเก้าอี้อยู่ตรงนั้นพอดีเลย ไปนั่งดีกว่า โอ้โอ้โอ้หนูนิดหนูนิดหนูนิดอย่านั่งนะทำไมล่ะหนูนิดไม่เห็นเหรอที่นั่งมีสัญลักษณ์กากบาทแล้วก็มีป้ายสัญลักษณ์ว่าห้ามนั่งเห็นไหมหนูนิดอ้าวแล้วทำไมเธอนั่งได้ล่ะก็ตรงนี้ที่ฉันนั่งไม่มีสัญลักษณ์เตือนไงล่ะแล้วทำไมเขาถึงต้องติดไว้ล่ะฉันเหนื่อยฉันอยากนั่งนะอ๋อ ก็ตอนนี้มีโรคโควิดไงเขาก็เลยต้องนั่งเว้นระยะห่างกันจึงมีป้ายสัญลักษณ์เตือนว่าห้ามนั่งแล้วก็มีสัญลักษณ์กากบาทติดไว้ด้วยนะอ๋อ เข้าใจแล้วล่ะฉันน่ะไม่ได้มองเลยนะขอโทษนะฉันจะจำไว้นะว่าสัญลักษณ์กากบาทและป้ายสัญลักษณ์นี้หมายถึงห้ามนั่งใช่ใช่ใช่จำไว้ดีๆนะหนูนิดอ่ะเธอเหนื่อยใช่ไหมเดี๋ยวฉันลุกให้เธอนั่งนะขอบใจนะนับตั้งแต่นั้นมาหนูนิดรู้จักสังเกตและปฏิบัติตามป้ายสัญลักษณ์และสัญลักษณ์ที่ติดอยู่ภายในโรงเรียนเป็นอย่างดี
เด็กๆเห็นไหมคะว่าหนูนิดเนี่ยไม่ทำตามป้ายสัญลักษณ์ที่มีไว้เห็นไหมคะเห็นไหมคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะเรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งดีกว่าค่ะว่าป้ายสัญลักษณ์นั้นเป็นอย่างไร พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เด็กๆคะการห้ามนะคะสัญลักษณ์ของการห้ามก็คือ กากบาทสีแดงก็คือเส้นตรงสองเส้นตัดกันนั่นเองแบบนี้เลยนะคะเด็กๆเส้นตรงสองเส้นตัดกันเป็นเส้นเฉียงนะคะเรียกว่ากากบาทหรือการห้ามนั่นเองถ้าเด็กๆเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ที่ไหนก็แล้วแต่ห้ามทุกอย่างเลยค่ะอย่างเช่นห้ามนั่งห้ามเข้าห้ามวิ่งห้ามเดินนะคะเด็กๆจำได้แล้วใช่ไหมคะ เรารู้จักการห้ามกันไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้มาดูสัญลักษณ์นี้เลยนะคะห้ามนั่งค่ะเด็กๆห้ามนั่งนะคะจะเป็นวงกลมสีแดงเห็นไหมคะแล้วมีคนนั่งอยู่แล้วมีขีดสีแดงทับนะคะเป็นการห้ามนั่งค่ะบริเวณไหนที่มี เครื่องหมายแบบนี้อยู่นะคะแสดงว่าตรงนั้นห้ามนั่งค่ะเพราะตอนนี้เป็นยังไงคะตอนนี้โควิดระบาดเราต้องเว้นระยะห่างกันจะนั่งชิดกันได้ไหมคะจะนั่งชิดจะนั่งติดกันไม่ได้เลยนะคะต้องเว้นระยะห่างค่ะเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและของทุกๆคนเลย เรารู้จักการห้ามนั่งไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้เด็กๆจะมารู้จักสัญลักษณ์ของการห้ามวิ่งค่ะสัญลักษณ์ของการห้ามวิ่งเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆจะเป็นวงกลมสีแดงอีกเหมือนกันแล้วมีลักษณะคนวิ่งแล้วเป็นยังไงคะมีเส้นตรงสีแดงคาดทับนะคะแสดงว่าห้ามวิ่งค่ะเด็กๆห้ามวิ่งนั่นเองวิ่งไม่ได้นะคะบริเวณใดบ้างคะที่วิ่งไม่ได้เด็กๆบนอาคารเรียน วิ่งได้ไหมคะเด็กๆไม่ได้ค่ะ แล้วในห้องเรียนนะคะวิ่งได้ไหมคะเด็กๆไม่ได้อีกเหมือนกันนะคะ บริเวณที่เด็กๆจะวิ่งได้นะคะคือในสนามเด็กเล่นสนามหญ้า บนถนนล่ะคะวิ่งได้ไหมคะเด็กๆไม่ได้นะคะห้ามวิ่งเด็ดขาดเลยค่ะเด็กๆไปกับคุณพ่อคุณแม่นะคะเด็กๆจูงมือคุณพ่อคุณแม่แล้วเด็กๆจะสะบัดมือแล้ววิ่งได้ไหมคะไม่ได้นะคะต้องระวังตัวเองกันให้ดีๆตรงไหนที่มีเครื่องหมายห้ามนะคะห้ามเด็ดขาดเลยค่ะห้ามนั่งห้ามวิ่งเข้าใจไหมเอ่ยน้องอันปันยกมือเลยจะถามอะไรคะโอ้จะบอกว่าเข้าใจเยี่ยมค่ะเยี่ยมแล้วซูโม่ล่ะคะซูโม่ก็ไม่วิ่งเก่งที่สุดเลยค่ะเดี๋ยวป้อมจะพาออกไปดูสถานที่ค่ะที่เรา วิ่งได้ นั่งได้ แล้วก็ที่เราวิ่งไม่ได้นั่งไม่ได้นะคะเด็กๆพร้อมไหมคะพร้อมแล้วตามคุณป้อมมาเลยค่ะ เด็กขาเรามาถึงอาคารเรียนของเราแล้วนะคะเด็กๆดูเลยค่ะทางเดินนะคะในอาคารเรียนของเรา มีรั้วด้วยนะคะเด็กๆค่ะแล้วเรามาเจออะไรเอ่ย ป้ายสัญลักษณ์นี้นะคะเขาเรียกว่าป้ายห้ามวิ่งค่ะในอาคารเรียนของเราเด็กๆวิ่งได้ไหมคะไม่ได้นะคะเพื่อนๆจะมีอยู่นะคะเด็กๆค่ะวิ่งไม่ได้ค่ะมีของเล่นมีเพื่อนๆวิ่งไม่ได้เลยเข้ามาในอาคารเรียนแล้วเด็กๆต้องเดินอย่างเดียวค่ะห้ามวิ่งเด็ดขาดเลย เด็กขาตามมาเลยค่ะเราเดินเข้ามาถึงในอาคารเรียนแล้วนะคะเด็กๆเห็นไหมคะทางราบลื่นเลยโล่งไปหมดเลยนะคะเด็กๆเพราะช่วงนี้เด็กๆเข้าห้องเรียนกันแล้วเห็นไหมคะเห็นไหมคะอ้าว ไม่มีใครออกมาเดินเลยล่ะค่ะเด็กๆคะเราก็จะไปเจอกับสัญลักษณ์ข้างหน้าเลยนะคะเห็นแล้วนะคะมันเป็นวงกลมมันเป็นวงกลมตรงนี้นะคะมันเป็นวงกลม สัญลักษณ์นี้เรียกว่าอะไรเอ่ยเจอกันอีกแล้วค่ะสัญลักษณ์ห้ามวิ่งเด็กๆค่ะสัญลักษณ์ห้ามวิ่งแสดงว่าในบริเวณอาคารเรียนวิ่งไม่ได้นะคะเราต้องเดินเข้าห้องเรียนกันนะคะห้ามวิ่งเด็ดขาดเลย เด็กๆคะเราเดินมาถึงบันไดนะคะเราจะขึ้นไปอาคารเรียนชั้น2แล้วนะคะเด็กๆค่ะขึ้นบันไดขึ้นยังไงเอ่ยเดินค่ะเดินขึ้นทีละก้าวนะคะเด็กๆค่ะแล้วมองไปทางซ้ายนะคะจะเห็นสัญลักษณ์อะไรเอ่ย ห้ามวิ่งค่ะเด็กๆค่ะเวลาขึ้นบันไดเด็กๆวิ่งได้ไหมคะถ้าเด็กๆวิ่งนะคะอันตรายมากเลยเด็กๆก็จะสะดุดบันไดหกล้มหรือไม่อีกทีหนึ่งเด็กๆก็จะวิ่งไปชนกับเพื่อนเป็นยังไงคะอันตรายทั้งนั้นเลยนะคะอย่าวิ่งค่ะอย่าวิ่งอย่าวิ่งเด็ดขาดเลย อ้าวเด็กๆคะใครพูดเอ่ยเรามาพูดคำว่าห้ามวิ่งกันหน่อยนะคะเด็กๆค่ะลองพูดตามครูเลยค่ะทั้งหมดพูดพร้อมกันนะคะห้ามวิ่ง ห้ามวิ่ง ห้ามวิ่งขออีกคนหนึ่งค่ะขออาสาสมัครนะคะใครเอ่ยใครเอ่ย น้องนีโน่นีโน่นีโน่พูดสิคะห้ามวิ่ง เก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลย น้องเนเน่เอาเนเน่ห้ามวิ่งค่ะ เยี่ยมค่ะเยี่ยมค่ะเด็กๆพูดกันเป็นแล้วนะคะง่ายๆเลยค่ะห้ามวิ่งเก่งทุกคนเลย อ้าวเด็กๆคะเราเดินมาถึงหน้าอาคารเรียนของเราแล้วนะคะแล้วหน้าอาคารเรียนของเราก็จะมีที่นั่ง ไว้สำหรับนั่งรอผู้ปกครองมารับนะคะกลับบ้านตอนเย็นๆเด็กๆคะแล้วเราก็จะเห็นป้ายนะคะป้ายที่เป็นสัญลักษณ์คำว่าห้ามนั่งนั่นเองถ้าเด็กๆเจอป้ายสัญลักษณ์นี้นะคะนั่งได้ไหมคะเด็กๆนั่งไม่ได้นะคะเด็กๆนอกจากป้าย สัญลักษณ์นี้แล้วนะคะยังมีกากบาทอีกค่ะ ถ้าตรงไหนกากบาทนะคะตรงนั้นก็จะนั่งไม่ได้นะคะเราก็จะเดินมาเรื่อยๆค่ะแล้วเราก็จะมาเจอบริเวณที่ไม่มีกากบาทนะคะเด็กๆตรงนี้เราจะนั่งรอผู้ปกครองได้เลยค่ะเห็นแล้วใช่ไหมคะเด็กๆเห็นแล้วนะคะเอาละค่ะเด็กๆคะเด็กๆพูดคำว่าห้ามนั่งตามครูด้วยนะคะ พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ1 2 3ห้ามนั่ง ห้ามนั่ง ห้ามนั่งเก่งมากเลยค่ะเด็กๆพูดกันได้ทุกคนเลยค่ะเยี่ยมที่สุดค่ะเยี่ยมที่สุด เด็กๆค่ะเมื่อกี้เราพูดกันทุกคนใช่ไหมคะขออาสาสมัครค่ะสักหนึ่งคนเลยน้องแอมแปร์ค่ะน้องแอมแปร์พูดตามกล้องนะคะห้ามนั่ง ห้ามนั่งโอเคค่ะเยี่ยมมากเลย อีกคนนะคะอีกคนโอเคค่ะน้องมิกกี้มิกกี้ผู้รูปตอบผู้ตามป้อมเลยนะคะห้ามนั่ง ห้ามนั่งเยี่ยมที่สุดค่ะเยี่ยมที่สุด สนุกกันไหมคะเด็กๆออกไปเยี่ยมชมสถานที่กับครูป้อมมาเป็นยังไงคะเหนื่อยไหมเอ่ยไปกันหลายที่เลยใช่ไหมคะเราไปดูบริเวณโรงเรียนของเรานะคะ บริเวณของเราที่เดินได้นั่งได้เป็นยังไงคะเด็กๆรู้จักแล้วใช่ไหมคะแล้วเห็นป้ายสัญลักษณ์กันแล้วใช่ไหมคะว่าเรานั่งได้ตรงไหนนั่งไม่ได้ตรงไหนวิ่งได้ตรงไหนวิ่งไม่ได้ที่ใดบ้างเยี่ยมมากเลยค่ะ เรามาทบทวนกันหน่อยนะคะว่าใครจะจำได้เอ่ยอินดี้ค่ะอินดี้ยกมือคนแรกเลยอินดี้ว่ายังไงคะป้าย ที่มีวงกลม แล้วมีเด็กกำลัง วิ่งแล้วมีขีดขั้นอย่างนี้เขาเป็นป้ายอะไรคะอินดี้ โอเคเลยค่ะเยี่ยมมากอินดี้ตอบว่าห้ามวิ่งเด็กๆว่าจริงไหมคะ จริงเยี่ยมค่ะเยี่ยมทุกคนเลยเอาละค่ะแล้วอีกป้ายหนึ่งนะคะป้ายที่เป็นวงกลมแล้วมีเด็กนั่งแล้วมีเส้นเฉียงสีแดงเขาเรียกว่าป้ายอะไรคะ ไหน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 ตอบป้อมเลยค่ะป้ายห้ามนั่งโอ้เก่งจริงๆแล้วคนอื่นๆล่ะคะว่าใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมเอ่ย ใช่เหรอคะเยี่ยมมากเยี่ยมมาก มีอีกนะคะที่เป็นกากบาทแบบนี้นะคะเด็กๆเขาเรียกว่าการห้ามใช่ไหมคะถ้ามีอยู่แล้วนะคะห้ามหมดเลยค่ะห้ามนั่งห้ามวิ่งห้ามเดินห้ามเข้าไป นะคะเด็กๆจำไว้เลยนะคะเด็กๆเก่งทุกคนเก่งทุกคนค่ะวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วบ๊ายบายค่ะเราจะไปเจอกันในคลิปต่อไปเลย